<laughs> โอเคครับก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรกันมากเลยครับสำหรับวันนี้ก็ มาแนวเดิมครับมาพร้อมกับสมาชิกทีมเดิมครับก็คือสี่สหายตายยกกวนนะฮะ ก็ไม่น่าจะไม่พ้นกวนแรกเหมือนเดิมที่ตายในเกมและในเกมนี้นะฮะ ระหว่างนี้ก็
ไม่ถามจริงอะ
กำลังรอ matching
ปิดเสียงเอฟเฟกต์ยังไงวะเนี่ย คือได้ยินเสียงเพลงไอ้เกมไม่
เสียงเอฟเฟกต์
เสียงเพลงเนี่ย
เสียงเพลงก็ครับ โอ้ถ้าเล่นกับบอทนี่ถือว่า เป็นอะไรที่แจ่มแมวมากนะครับเพราะว่าเราจะได้แบบ รอดแล้วคิวรัวๆนะฮะแต่ถ้าเกิดเราเล่นกับคนนี่เราจะโดนยำรัวๆเรียกได้ว่าเป็นการ
เราคิวหรือเขาคิวเราอะ เราเป็นคิวที่มี
เขาคิวเรา
ED หรือว่าคิวธรรมดา
เราจะคิวศูนย์แต่โดนคิวแบบรัวๆเราจะตายแบบจบคลิปแบบไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่ถ้าเราเล่นกับคนแต่ถ้าเกิดเราเล่นกับบอทเนี่ยโหเป็นอะไรที่ดีมาก
เฮ้ย คิวมี S N R ข้างหน้าเปล่าคิวมี S N R ข้างหน้าเปล่าเราจะโดนฆ่าหรือว่าฆ่าเขาเนี่ย
ก็คือ VR Q แมทชิ่งนานมากนะแล้วตอนนี้เล็กได้ไปต้มมาม่ากินแล้วมากลับมาเล่นยังทันเลยนะฮะ2 นาที 24 วินะโอเค ถือว่าไม่เท่าไหร่รอได้อยู่วันนี้จะเอาสักกี่ตาเดียวเราจะไปโดนคิวสักกี่ตาดี ก่อนที่ โอเคได้ เดี๋ยวขอปรับความเร็วเมาส์อ่าฮะความเร็วน่าจะได้โอเค1 นาที 43แล้วนะฮะตอนนี้
แล้วนี่ใครแรงสูงสุดครับผมใครแรงสูงสุดครับ
อ น่าจะไม่พ้นแก้ว
แก้วหรือเปล่า
อ๋อนัดเหรอ ถ้าเกมนี้เราเละเราต้องให้พี่พลเป็นคนสุ่มนะเกมหน้าจะได้แบบเจอกับกากหน่อย
แล้วนัดสวยครับ
ไปลุยกันเลยนะ
โอ้โหผมเกิดมาแล้วครับพี่
เริ่มนะฮะเราก็จะมีคุณแก้วเป็นคนนำทีมนะฮะ โอเคเราโหลดเข้ามาแล้วทำไมเราแทนที่จะ
สวัสดีค่ะ
อยู่ล็อบบี้เหมือนมาอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
Happy now?
แต่ช่างมันเหมือนกันนะฮะ
เพื่อ
โอ้
ด่านนี้นะพี่สองด่านนี้ผมบอกเลยครับหนาวเย็นเยือกหัวใจฮะด่านนี้ฮะ
ทำไมวิ่งกันจังวะทำไมวิ่งกันจัง
ด่านนี้หนาวมากฮะ
นั่นแปล
ด่านนี้หนาวมากผมบอกเลย
ว่าเราจะต้อง
เป็นหน้าหนาวเดี๋ยวผมพาไปลงไดโนเสาร์ฮะ
นั่นแปลว่าเราจะต้องหาเสื้อกันหนาวมาใส่
เดี๋ยวผมพาไปลงไดโนเสาร์นะฮะ
โอ้โหนี่
ไอ้นี่ใครเนี่ยไอ้นี่ใครเนี่ยทำไมมีนกเกาะอยู่วะ
เราต้องไปบวกกับไดโนเสาร์แล้วเนี่ย
ไอ้นี่ใครเนี่ยทำไมมีนกเกาะเท่จังวะ
อ้าวคุณไม่เคยเห็นนกเหรอครับ คุณไม่เคยเห็นนกเหรอครับ ถ้าคุณไม่เคยเห็นนกคุณจุดธูปแล้วปักยกมือไหว้เลยครับ
เอาละ โอเคฮะเดี๋ยวเราพร้อมโดดอีก
เอาละ
อะไรเนี่ย
5 วินาที
เริ่มเขาดาวสู่ความตาย
ไอ้เหี้ยนี่ทำไม ไอ้เหี้ยนี่ assassin แน่ๆเลยดูดิดูสภาพมันดิ assassin ชัดๆ Assassin's Creed เนี่ย
เดี๋ยวไปดูห้องไปดูกล้องของคุณพลนะจะได้เห็นว่า Assassin's Creed หน้าตาเป็นยังไงพอดีผมไม่เห็นอะไรเลยนอกจากต้นไม้นะฮะ
ได้ฮะเดี๋ยว
โอเคเราก็มาอยู่เครื่องบิน
เราจะได้เห็นกล้องของคุณพลกัน
วันนี้เราจะได้เห็นเทพพลนะครับว่าเขาจะใช้ชีวิตแบบไหนในพื้นที่หิมะแบบนี้นะฮะ ดูจาก
นอนแข็งตายอ่ะ
บนนี้แล้วมันก็แบบมีบ้านประปรายมากเลยนะฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นหิมะซะส่วนใหญ่น่าจะทำน้ำแข็งใส่
เราลงไหนครับเนี่ย ไดโนพาร์ค
ลงไดโนเสาร์ครับพี่ลงไดโนเสาร์ครับ
กินได้
โอ้เราจะไปสวนสนุกกันเลยนี่โอ้
โอ้โห
คุณตองครับพี่ตองครับ
ณตอนนี้
คุณเคยไปสวนสนุกไหมครับเคยไปสวนสนุกไหมครับ
ครับผม อ๋อไม่เคยครับทำไมเหรอครับ
อันนี้ครับเราจะได้ไปแล้วสวนสนุกครับ
โอ้เป็นอะไรที่ดีนะเราไปนั่งชิงช้าสวรรค์เล่นกันดีกว่าผมอยากจะนั่งมานานแล้ว
โอ้
ไปโดนไดโนเสาร์แดกครับผม
แต่ผมไม่แน่ใจนะว่าลงไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะผมก็ไม่รับปากเหมือนกันนะพี่พร้อมโดดแล้วฮะ
โอ้
แก้ว
ไม่
มั่นใจไหมว่ามีของ
แก้วบอกพร้อมแต่ ว่า
Get in the car.
ผมลงมาจากเครื่องแล้ว
แก้วมั่นใจไหมว่า
คือผมยังอยู่
มั่นใจฮะ
มีของ
บนอากาศอยู่เลยใครบอกให้ผม
สวัสดีค่ะ
get in the car ปะ
Happy now?
ก็ ไม่มั่นใจว่าจะเป็นยังไงฮะนัดเป็นยังไงครับนัดนะเสียงขอเสียงนัดหน่อยฮะนัดนี่เสียงหายเลย
เงียบมากเลยฮะ นัดเงียบมาเล่นเป็น Assassin
นัดกำลังใช้สมาธิ <laughs> โอ้นัดสังเกตการณ์
มีความสูง 500กว่าเมตร300แล้วตอนนี้จากพื้นดิน
คราวที่แล้วนัดก็หนีเราไปลงบ้านล้างด้วยพี่สอง
ครับ ใช่นัดเป็นการกระทำที่ไม่ดีเท่าไหร่ทิ้งเพื่อน
ลงเมืองล้าง โอเคฮะผมว่าลงไปโอ้โหเดี๋ยวผมลงพอดีไดโนเสาร์เลยฮะ
โอ้ไม่เจ็บนะฮะตอนนี้เข้าบ้านเลยครับตอนนี้เก็บของ
โอ้ทำไม
ไม่มี
อะไรได้เก็บให้หมด
บ้านน้อยจังปืนจะมีไหมเนี่ย
ของครับพี่ ไม่มีของครับพี่ผมได้แต่ระเบิดไฟมา
ก็ผม โอ้เจอ M16
โกยเลยพี่รีบโกยเลยพี่
เจอ M16 นะฮะตอนนี้ เจอ M16 ไปเลยที่แจ่มแมวมาก
โอ้โหผมไม่เจออะไรเลยฮะเจอแต่ชุดเกราะนะฮะอาจจะช่วยใครอะไรเลย
สวยแล้วสวยแล้วถ้าไม่เจอปืนเร็วๆ
ผมก็จะ
แล้วที่คุ้มกันนี่น้อยเลยนะ nothing เลยนะ
คุณไปไหนแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียงปืนฮะเสียงปืนเสียง
เพื่อน
เอาละ
ไป
ปืนฮะ
เอาละ
กันเร็วมากแล้วตอนนี้
เอาละจะนาทีจะตี้สุดท้ายวันนี้ครับจะตี้สุดท้ายวันนี้
เพื่อนไปกันเร็วมากเราต้องตามเพื่อน ไปตีสุดท้ายอะไรเราเล็งตีแรกแถมอีกอย่างมันไปแล้ว15คนนะตอนนี้
โอ้นี่ครับผมโดนแล้วผมโดนแล้ว
เราไม่ใช่1 ใน15 10%แล้วนะฮะคุณพลโดนนะเทพพลโดนก่อนคนแรกเลยฮะเลือดหายไป
ไม่มีปืน เนี่ย
10%แล้วนะฮะตอนนี้
ไม่มีปืน
ชัดเจนมากเสียง
nothing เอาละครับ
โอ้โหผมจัด
โอ้โห
เสีย
ไปแล้ว
เสียงนี่
location
ฮะหนึ่ง
แบบว่า
แน่ๆ
ผมจัดไปแล้วหนึ่งครับพี่
ชัดเจนมากเสียง
เอาละครับ
นี่ชัดเจน
เสีย location แน่ๆ
เสียงนี่ชัดเจนมากครับตรงนี้รอบๆตัวผมนี่เหมือนมี
โอ้โหผมว่าด่านนี้มันกว่าอีแรงเกลอีกฮะ
อุ้ยมาแล้วปืนมาแล้ว
สมรภูมิ
มันอยู่ไหนครับมันอยู่ไหนรู้บ้างไหม
คุณพูดเหมือนไม่เคยเห็นปืนอ่ะ ผมต้องถามคุณว่าคุณโดนยิงมา
โอ้ในป่าที่340มีคนนะในป่าหิมะมีคนครับพี่เหมือนอยู่
340ในป่าหิมะ
340นะครับ
ไซบีเรียนะฮะ
มีคน
340
340นะฮะเหมือนอยู่ในไซบีเรียฮะ
ผมอยู่ใกล้ๆคุณนัทนะตอนนี้คุณนัทใช้ความเงียบเป็นอาวุธนะฮะ คุณนัท คุณนัท คุณนัทใช้ความเงียบเป็นอาวุธนะครับตอนนี้เงียบมากคุณนัทแนบเนียนจริงๆผมห่างจากคุณนัท22 เมตรนะคุณนัทกำลังรูทของอย่างเพลินเลยนะไม่สนใจหน้าอินหน้าพรมเลย
แสดงว่าผมอยู่ไกล
โอ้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 
340 มีคนครับพี่สาม
ผมหาอยู่ครับยังหาไม่เจอเลยครับจะอยู่ไหน
โอ้พี่สองจัด M16 เบาๆหน่อยฮะพี่สองฮะ340ในป่า ในป่ามีป่าพี่
เรียกได้ว่าผมไม่เคยได้ใช้ปืนนะโอกาสใช้ปืนนี่มีน้อยมากเลยขอเล่นหน่อย
ใช่คนแบบวะน่ะใช่คนแบบวะ
คนสิครับคุณเห็นเป็นไดโนเสาร์เหรอ
ผมไม่มีกล้องพี่ ผมไม่มีกล้องพี่ โหนัดใช้เคียวเกี่ยวข้าวฆ่าคนนะฮะนัดใช้เคียวเกี่ยวข้าว
ใช้กล้องซูมอยู่เนี่ย
เรียกได้ว่าเทพมากนะตอนนี้
เขาเรียกว่าเกี่ยววิญญาณนะผมเกี่ยววิญญาณออกจากร่างมาเลย
โอ้แสดงว่าไดโนเสาร์นี่ที่ของเราจริงฮะเราคุมพื้นที่อยู่ครับ
คุณนัทนี่ คุณนัทนี่ใช้เคียวนี่ฟันคนเป็นข้าวเลย
โอ้โห โอ้พี่สองครับพี่สองเห็นไหมครับว่านี่เราโดดลงมาเนี่ยในเวลาไม่กี่นาทีเนี่ยล่อไปแล้วเหลือรอดแค่48รายนะฮะ
หายไปครึ่งหนึ่งแล้วนะตอนนี้
จาก 100
แมปนี้ถือว่า
เกินครึ่งนะฮะเนี่ย
โหดร้ายมากฮะ
ถือว่าเรา เก็บระเบิดก่อนนะผมชอบ
ดนตรีนี่ไม่มีแล้วตอนนี้เลสโซนกำลังบีบเข้ามาไอ้น้ำกำลังจะบีบปอดเรานะฮะเราต้องหาที่กำบังหลบภัยเราตามคุณนัท
ผมจะไปหารถดูก่อนนะครับผม
สงสัยต้องขี่เจ็ตสกีแทนแล้วพี่
ดีมากครับคุณพล คุณพลคือเป็นคนขับรถประจำทีมนะฮะเขารู้หน้าที่จริง
โชเฟอร์ครับเรียกโชเฟอร์ครับผม
ๆโชเฟอร์ได้ครับโชเฟอร์มันดูดีกว่าคนขับรถนะคนขับรถพูดแล้วเหมือนขับเหมือน
เออครับโชเฟอร์มันทางการกว่าครับผมไม่ใช่แท็กซี่
ถ้าคนขับรถผมมองว่าเหมือนขับตุ๊กๆมารับนะฮะแต่โชเฟอร์มันยังดูดีหน่อยเหมือนขับเฟอร์รารี่มารับ
โอ้โหพี่สองครับภูเขาไฟจะระเบิดเปล่าไม่รู้ฮะผมอยู่ตรงภูเขาไฟฮะผมกำลังเข้าถ้ำภูเขาไฟฮะ
โอ้โหมีแต่ รถดัมมี่ทั้งนั้นเลย
โอ้โห ตอนนี้คือภูเขาไฟนี่คือแดงเดือดมากครับเรียกได้ว่ามาทุกเดือนนะฮะตอนนี้ ภูเขาไฟที่นี่ผมไม่รู้ระเบิด ถี่แค่ไหนนะรู้แต่ตอนนี้มันแดงเดือดมาก
โอ้โหในนี้ก็มีของอยู่ป่าปลายครับพี่วิจี364ฮะผมอยากใช้ฮะผมไม่ค่อยใช้เท่าไหร่
เฮ้ยใครครับใครยิงครับใครยิงครับ
บางที
ไม่ทราบครับ
บางทีผมก็คิดว่าอยากจะขี่ไดโนเสาร์เข้าเมืองเหมือนกันนะเนี่ย มันแบบล่อตาล่อใจมากเลยโอ้โหมีปากตัวเหมือนจะเป็นบรรพบุรุษตัวเงินตัวทองนะฮะ
<laughs>
ใครไปว่ายน้ำอยู่ครับคุณพลครั่บคุณ
อาพี่ครับทิศ40มีคน
พลเดิน
มีคนยิงพลุไฟฮะพี่ทิศ40 ฮะ
ผมอยากทดลองว่ายน้ำเป็นยังไงครับผม
40
40 40เลยครับ
คุณพลนี่เดินบนดินดีๆไม่เป็นเหรอแล้วต้องไปเอาหน้าไปมุดน้ำ
มาครับผมแค่อยากลองดูว่าว่ายน้ำเป็นยังไงครับ
อ่า
ทิศ 40มีคนนะฮะได้ข่าว
ผมไม่เคยว่ายครับผม
มีคนนะมีคนยิงพลุไฟพี่สองพี่พลรีบตามผมกับนัทเข้าวงก่อนนะฮะเราจะทิ้งไดโนเสาร์กันแล้วนะฮะ
ครับผม
ครับผมครับผมถึง
เหรอครับเรา
เราต้องวิ่
ของจะน้อยก็เถอะครับ
ผมกำลังตามคุณไปครับ
งหน้าเข้าสู่ทิศ 340
ตอนนี้พาสุกนี่คือ พาสุกตอนนี้คือหัวนี่แบบใสมากนะฮะไม่มีหมวกอะไรเลยโดนยิงเปี้ยงทีเดียวนี่ลงไปนอนได้เลย
แสดงว่าเสียง headshot นะฮะเสียง headshot เลยเนี่ย
ใช่หัวนี่แบบดำสนิทเลยนะไม่มีหมวกไม่มีอะไรเลยโดนยิงเปี้ยงเดียวนี่คือต้องฝากคุณนัทกับคุณพลมาช่วยดึงผมขึ้นแล้วนะ
หลับครับหลับครับหลับครับ
โอ้สุดยอดครับสุดยอด
ตายสองแล้วครับผม
สุดยอดฮะคุณตายไปสองแล้วเหรอผมเห็นคุณยังยืนอยู่เลย
เปล่าครับผมยิงเขาไปตายครับพี่
โอเคครับ
<laughs> ผมส่งเขาไปโลกหน้าเรียบร้อยฮะโอ้โหผมต้องการยาฮะ
หาที่กำบังก่อนนะหาที่กำบังก่อน
โอเค
เฮ้ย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 รีบรีบรีบเข้ามาหลบ
ผมก็เข้ามาหลบอยู่ในบ้านนี่แหละครับ
red zone นะพี่ถ้าโดน red zone เข้าไปเนี่ยจะเหมือนโดนระเบิดตายเลยนะฮะ
เราจะอยู่นอกวงเลสโซนครับผม
อืม เราอยู่นอกวง red zone นะได้เลย พอคุณบอกผมว่าให้เข้าไปหลบ red zone นี่ผมนึกว่าให้เข้าไปอยู่ใน
เฮ้ยเดี๋ยวบังต่อ
red zone เลยผมเกือบจะกลายเป็นศพแล้วนั่นน่ะ
<laughs> โอ้โห
อ๋อ magazine เพียบเลย
จะลูกซองครับจะลูกซอง
โอ้โห ผมเห็นข้างบนนะฮะมีพวก
เอาละ
กระสุนนะฮะผมกำลังโกยกระสุนเลยนะผมต้องการกระสุนอย่างแรง
มีอูซี่ตรงนี้ครับผมอูซี่
คุณซีผมถืออยู่ในมือแล้วครับ
ซีไม่นิยมฮะ
MPK 5 5K นี่โอเคไหมครับ
ก็แล้วแต่คนชอบฮะ
ผมว่า 4K จะดูดีกว่านะมันชัดมากเลยถ้า 5K นี่มันจะเกินไปฮะ
<laughs> แสดง
งั้นผมเอาทอมมี่ไปใช้ก็ได้
ว่าเราไม่ได้เล่นเป็นปืนนะฮะ ทอมสันดีสุดแล้วฮะผมบอกเลยนะทอมสันนะปืนสงครามโลกฮะ
นี่ครับผมใช้อยู่ครับผม
ทอมสัน ไอปืนที่ magazine ใหญ่ๆเป็นวงกลมนั่นเหรอครับ
ใช่ครับใช่ครับจุ 50นัดนะฮะ
ปืนมาเฟียครับผมเรียกปืนมาเฟีย
อ๋อที่ผมยึดถืออยู่ในมือนี่เองผมเกือบจะทิ้งเก็บ SMG ไปแล้ว
ก็แล้วแต่คนเล่นนะฮะ
เห็นใครไหมครับเนี่ยเห็นใครบ้างไหม
ผมเกือบจะทิ้งไปแล้ว พอดีกระสุนมันเยอะกว่าก็เลยยังถือไว้อยู่
ผมได้ยินเสียงเครื่องบินนะฮะทิศ55กำลังมีเครื่องบินบินผ่านนะฮะ
55มีเครื่องบินบินผ่านเป็นไปได้จะมี airdrop มานะฮะตอนนี้
ครับ เป็นไปได้ว่าก้อนเมฆมันบังแล้วนะฮะมันมองไม่เห็นเครื่องบินแล้ว
เฮ้ยตรงนี้มีคนตายครับผม
ที่นี้
ตรงคนที่ผมยิงมา
คุณไม่เคยเห็นคนตายแล้วครับ
เอาละครับทุกคนนะฮะ
ตอนนี้ในห้องเหลืออยู่29คนเท่านั้นนะฮะเราจะไปถึงทีมไหนกันทีมสี่สหายตายคนแรก
เราจะไป เดี๋ยวพี่สองพี่พลฮะเราต้องอาศัยทีมความวันแล้วฮะเดี๋ยวเราจะล่อปล้นไอ้บ้านที่อยู่ข้างหน้านะฮะที่55เนี่ยฮะ
เฮ้ยปล้นเลยแหละครับแสดงว่าในนั้นต้องมีคนอยู่สิครับเนี่ย
ได้เลยครับ
นัดรอชาร์จนะนัดขวานะเดี๋ยวเราลงซ้ายให้
มี ความเป็นไปได้สูงมากเลย
ผม
มีความเป็นไปได้สูงมากนะฮะตอนนี้
อยู่เบื้องหลัง
อุ้ย
โอ้โอ้โอ้
ใครยิงครับใครยิงครับใครเปิดตำแหน่งครับ
โทษครับโทษครับโทษครับกดปุ่มเล็งเป้าสึกไปโดน
ใค รมือลั่น แหม่คุณพลจะเปิดตำแหน่ง
โอเคฮะ บ้านหลังซ้ายเคลียร์แล้วฮะบ้านหลังซ้ายเคลียร์แล้วฮะ
ฝั่งซ้ายเคลียร์นะครับ
เยอะแล้วเหรอครับ เฮ้ย
กระสุนฟ้าเยอะนะใครมาเอาได้เลยนะ
โอ้ในที่สุดก็เจอหมวกนะมาใส่กัน
ผมไม่รู้ว่าอันไหนใช้กระสุนอะไรครับผม
กระบาลหน่อยนะเดี๋ยวนกขี้ใส่หัว
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเจออยู่ไหนครับอยู่
อุ้ย
I got
ไหนอยู่ไหน
โอ้โอ้โอ้
supplies.
เนาะใค
ไม่ใช่ปืนลั่นใช่ไหม
รโดนยิงฮะใครโดนยิงฮะ
มีคุณพลเลือดลดอยู่นะตอนนี้ไม่รู้เลือดลดนานแล้วหรือยังนะ
เลื่อนรถ เอาครับไม่ได้รถเมื่อกี้ครับผม
อ๋อลดเป็นชาติแล้วใช่ไหมฮะ
อยู่ไหนครับอยู่ไหนอยู่ชิดไหน
นัดทิศ SW นัด อย่าไป back ออกมานัดมันมี
W
sniper ต้องเอา sniper ไปบวกใครมี sniper นะไปดันไว้หน่อยฮะ
โอ้โห sniper
ไม่มีครับผมไม่มีครับ
sniper นี่ผมไม่ยุ่งเด็ดขาด
คุณมีแผนอะไรบ้างไหมครับผมเป็นคนไร้ประสบการณ์
อ๋อต้องอาศัยแผนใช่ไหมพี่
โอ้โหคุณพลไร้ประสบการณ์คุณพลคือเซียนสุดในทีมเราเลยนะฮะ
คุณวัดจากอะไรครับคุณวัดจากอะไร
คุณพลนี่มันจะอยู่รอบเป็นคนสุดท้ายเสมอนะฮะ คุณพลนี่แบบ
พี่พลเนี่ยดู
ไม่ใช่แล้ว
ลุยเดี่ยวมาตลอด
ดีๆเนี่
ไม่ใช่
เลยอะ
ยพี่พล
แล้ว
ไม่กลัวไม่อายหน้าดินหน้าโพลมันเลย
นั ดโดนแล้วฮะนัดโดนแล้ว
เอาเฮ้ย ทนได้แล้ว
นัดโดนแล้วผมบอกแล้วฮะว่าอย่าเพิ่งไปฮะ
โอ้ยนัดล้ม นัดล้มนะฮะ
ผมมองไม่เห็น
อยู่ตรงไหนเนี่ย
ผมเชื่อฟังหัวหน้าทีม
โอ้
นะฮะว่าอยู่
นัดไป
ยมันต้อง
ไหน
แล้วฮะตอนนี้
มีคูณดีแน่ๆเลย
เฮ้ยมันเอารถมา
โอ้
เราเหลือ3แล้วฮะเราเหลือ3แล้ว
อยู่ทิศไหนครับแก้วอยู่ทิศไหน เอาอยู่ตรงนี้ไม่บอก
อุ้ยยิงเลยยิงเลยยิงยิงยิง อุ้ยยิงเลยยิงเลยยิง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 
เขาจะ โถ่เอ้ย
โอ้โห โอ้โหไม่ทันนะฮะ
ไม่บอกอยู่ข้างหลัง
โอ้โหสถิติแตกฮะได้ติด
ก็เล็งไปตรงนั้นอยู่เนี่ย
top 10ฮะ
โอ้โหติด top 10 เฉยเลยฮะ
ไม่บอกอยู่ข้างหลังละครับ
พาสุกคิวไป 2แล้วถือว่าแจ่มจริงๆเกมนี้
เมื่อกี้เล็ง
โอเคฮะเดี๋ยวเริ่มกันใหม่นะฮะ
ได้เลยเดี๋ยว